เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขต 3 พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องอยากจะหารือกับท่านประธาน 2 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกค่ะ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากคุณกิตติพล ปานพรหมมาศว่าที่ผู้สมัครสสนครปฐมพรรคก้าวไกล เขตอำเภอบางเลนดอนตูมและพุทธมณฑลค่ะ เกี่ยวกับปัญหาคลองตื้นเขินค่ะ คลองดังกล่าวคือคลองรางกระทุ่มในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน คลองแห่งนี้เป็นคลองธรรมชาติค่ะ แต่ในฤดูฝนไม่สามารถเป็นที่รับน้ำฝนได้เลย ชาวบ้านกว่า100หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ โดยชาวบ้านแจ้งว่าไม่ได้มีการลอกคลองมานานกว่า 5 ปีแล้วนะคะ เนื่องจากไม่มีงบประมาณ ดิฉันอยากหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ปัญหาโดยด่วน ก่อนฤดูฝนจะมาอีกรอบค่ะ ถ้าปัญหานี้ถูกแก้ไขค่ะ เราจะได้ทั้งแหล่งน้ำทำการเกษตรและได้พื้นที่รับน้ำในช่วงฤดูฝนค่ะ เรื่องที่2ค่ะ ได้รับแจ้งจากคุณกิติพลปราณพรหมาสเช่นกันค่ะ เป็นเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลค่ะ ถนนทางหลวงชนบทนท3004 เส้นศาลายาบางภาษีค่ะ บริเวณหน้า3สถานศึกษาได้แก่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล และวิทยาลัยกาญจนาภิเษกช่างทองหลวงค่ะ มีนักเรียนรวมกันมากกว่า 5,000 คนค่ะ นักเรียนเดินทางโดยใช้แยกนี้ แยกดังกล่าวได้ชื่อว่าเป็น3แยกวัดใจค่ะ ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากไม่มีสัญญาณไฟจราจรค่ะ อีกทั้งทางม้าลายและเส้นจราจรก็เลือนรางมากๆค่ะทำให้นักเรียนและผู้ปกครองต้องเสี่ยงอันตรายอยู่ตลอดเวลาค่ะ ประชาชนในพื้นที่ต้องการให้มีการตีเส้นทางม้าลายและเส้นจราจรให้ชัดเจนขึ้น รวมถึงติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบริเวณ3แยกนี้ค่ะ จึงอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ